สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวีพุทธิรังสีมาพร วันนี้รับหน้าที่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 4-7 มกราคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสุพรรณบุรี วันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม นางสาวพัฒนันจิตฉ่ำ นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวทิวพรพรหมมาศ นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมแคมป์ก่อสร้าง บริษัทสวิวัฒน์คอนสตรัคชั่น จำกัด ประเภทกิจการก่อสร้างสถานีไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุพรรณบุรี มีลูกจ้างจำนวน 19 คน เจ้าหน้าที่ได้กำกับดูแลและตรวจสอบให้นายจ้างปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข DMHTT อย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลายพันธุ์สายพันธุ์โอมิครอน และได้แนะนำเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นายจ้างและลูกจ้าง ตามพรบคุ้มครองแรงงาน 2541 วันศุกร์ที่ 7 มกราคม นางลุงทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวณัฐประภัสอนันทนาชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพัฒนันจิตฉ่ำ นิติกรปฏิบัติการ เข้าตรวจประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มรท 8001-2563 ระดับพื้นฐาน ณ บริษัทยูนิท็อปไลเตอร์ จำกัด ตำบลบ้านกลาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ประเภทกิจการผลิตไฟแช็ก ทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินกิจกรรมประจำสัปดาห์ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้ทางช่องทาง YouTube และ Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี หากท่านมีข้อสงสัยปัญหาด้านแรงงาน สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 035-535-392 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน